เฮ้ย แกเห็นฉันเป็นเพื่อนเล่นแกเหรอวะ
ถ้าคุณไม่จ่ายเงินแล้วก็ อย่าหวังว่าจะได้ไปจากที่นี่
เฮ้ย เดินอะไรของแกวะ
อ๋อขอโทษครับคุณ อ่ะนี่ครับกุญแจรถ
เฮ้ย แกเห็นฉันเป็นเพื่อนเล่นแกเหรอวะกุญแจรถฉันไว้เอามา
ผมไม่ได้เห็นเป็นเพื่อนเล่นนะ แต่เมื่อกี้เนี่ย คุณเดินชนผม แล้วก็อย่าคิดว่าจะหนีไปจากที่นี่ง่ายๆนะ
งั้นเหรอ แล้วที่ฉันชนแกเนี่ยแกบาดเจ็บตรงไหนวะเอาแผลมาโชว์ดิเฮ้ยฉันจะได้พาแกไปโรงพยาบาลไงดีไหม
เรื่องพาไปโรงพยาบาลเนี่ย ไม่ต้องหรอกครับ แต่เมื่อกี้ที่คุณชนผมเนี่ย มันทำให้ผมเสียขวัญนะครับ เพราะอย่างนั้นน่ะ คุณต้องเสียค่าทำขวัญให้ผม อย่างต่ำก็ห้าหลัก เพราะถ้าไม่จ่ายแล้วก็ อย่าหวังว่าจะได้ไปจากที่นี่
ฉันว่าแล้วฉันดูลักษณะการแต่งตัวของแกเนี่ยนะก็เหมือนกับไอ้พวกเหลือขออะ ถามจริงนะ ร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ผมร้อนเงิน คุณนี่เป็นคนเข้าใจง่ายดีนี่ เพราะงั้น ถ้าคุณไม่จ่ายเงินแล้วก็ อย่าหวังว่าจะได้ไปจากที่นี่ ขอเป็นเงินสดด้วยนะ
ได้สิจะหลอกเอาเงินกันใช่ไหม จะเอาเป็นเงินสดใช่ไหม
ใช่
งั้นฉันขอโทรตามคนเอาเงินมาให้ก่อนแล้วกันนะ
เอาเลยตามสบาย ห้ามตุกติกแล้วกัน
โหลพี่ปิง เอาเงินมาให้หนูสักหมื่นนึงหน่อยดิมันมีคนว้อนอยากหาเรื่องวะเนี่ย
แกอยู่ที่ไหน แถวร้านที่แกไปวันนี้ใช่ปะ
โอ้ย ที่เดิมแบบพี่รีบมาเลยตอนนี้เลย
แล้วพวกมันมีกี่คน
<laughs> มันน่ะเหรอก็มีอยู่คนเดียวนี่แหละมาเลยพี่
ได้ เดี๋ยวพี่ไปจัดการมันเอง
โอเค
ตาม ตาม ไหน ใคร ไอ้นี่เหรอ
ไอ้นี่เลย มันขู่จะหลอกเงินจากหนูเนี่ยไม่ให้หนูกลับบ้านอีก
คุณเป็นพี่ชายเธอใช่ไหม
ใช่ แล้วทำไม แกมีสิทธิ์เลยเนี่ยฮะ ถึงได้มาขู่แล้วจะหลอกเงินน้องสาวฉันนะฮะ
เออเอาเลยพี่
โอ๊ย ใจเย็นพี่ชายใจเย็น นี่ คุณไม่ได้ดื่มมาใช่ไหม
ไม่ดื่มเว้ย แล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่แกมาขู่เอาเงินน้องสาวฉันด้วยนะ
ใจเย็นพี่ ไม่ได้ดื่มก็ดี งั้นก็ช่วยขับรถแล้วก็พาน้องสาวคุณกลับบ้านด้วยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ยังห้าวเป้งเลย ตอนนี้กลับกลัวซะงั้น เออไม่แน่จริงนี่หว่า
นี่คุณ ดูตัวเองก่อนนะ กลางวันแสกๆแบบเนี้ยกลิ่นเหล้าหึงไปทั้งตัวเลย คงดื่มมาเยอะละสิ แล้วยังคิดว่าจะขับรถกลับบ้านไหวอีกเหรอฮะ
ฉันเนี่ยจะดื่มไม่ดื่มมันก็เรื่องของฉัน เพราะว่าฉันน่ะดื่มมานิดเดียวคอแข็งขนาดเนี้ยขับรถสบายอยู่แล้วเว้ย
มันก็คงจะใช่นะ เมื่อก่อน ตอนที่พี่ชายผมเมา ก็พูดเหมือนกับคุณเนี่ยแหละ แต่ว่าตอนเนี้ย ช่างเขาอะ แต่อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าคุณไม่ห่วงตัวเองแล้วก็ กรุณาห่วงคนที่ใช้ถนนเส้นเดียวกับคุณด้วยนะ เพราะชีวิตคนเราเนี่ย มันมีแค่ชีวิตเดียว ไป
พี่จะไปยอมมันทำไมวะ เอ้ยเจออีกแล้ว ไปเอามันมาสิจะไปหาเรื่องแล้วอ่ะ เจอดีเลยเว้ยเฮ้ย
ปล่อยไปเถอะเขาจะเดินเท่ไปขึ้นรถขึ้นรถไป ไปขึ้นไปข้างบน